ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกในหัวเมถุน วันนี้ท่ามกลางไอหมอกของกาลเวลาที่เหมือนจะลอยอ้อยอิ่งอยู่เหนือลำน้ำโขงนะคะ มีตำนานเรื่องหนึ่งที่เอ่อถูกเล่าขานกันมานาน ผ่านเสียงกระซิบ ผ่านเสียงระฆังยามค่ำคืน หรือแม้แต่ภาพของแสงสีทองที่จับองค์เจดีย์เป็นเรื่องราวของพระบาง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับผม
ที่ไม่ใช่แค่เอ่อโลหะล้ำค่านะคะ แต่เชื่อกันว่าเป็นเหมือนลมหายใจ เป็นจิตวิญญาณที่ผูกพันกับแผ่นดินลาวเลยทีเดียว
ครับ เรื่องราวของพระบางนี่เอ่อมีการรับรู้ มีคำบอกเล่า บันทึกความเชื่อต่างๆ เยอะมากนะครับ วันนี้เราจะลองมาคุยกันในแก่นความคิดที่น่าสนใจ ที่มองว่าพระบางคือดวงวิญญาณแห่งการปกป้อง
อืม ดวงวิญญาณแห่งการปกป้อง
ใช่ครับ ของเมืองหลวงพระบาง แล้วก็อาจจะรวมไปถึงโชคชะตาของผู้คนในดินแดนนั้นด้วย
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ เริ่มต้นกันที่เอ่อที่มาขององค์พระบางก่อนเลยไหมคะ มีความลึกลับยังไงบ้าง
ครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยต้องย้อนไปในอดีตที่ไกลมากนะครับ ไกลเกินกว่าจะระบุปีได้ชัดเจน ณดินแดนแห่งหนึ่ง มีการสร้างพระพุทธรูปองค์สำคัญขึ้นมา ตามตำนานคือหล่อจากทองคำเนื้อดีที่สุดเลยนะครับ พุทธลักษณะนี่งดงามจับใจมาก
ค่ะ
แต่ความงามภายนอกเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ สิ่งที่ทำให้พระบางเอ่อพิเศษกว่าองค์อื่นๆเนี่ยคือความลับที่เชื่อว่าถูกบรรจุไว้ข้างใน
ความลับข้างในเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่มีใครยืนยันได้ชัดๆนะครับว่าเป็นอะไร บางตำนานก็ว่าเป็นสิ่งมงคลสูงสุด บางความเชื่อก็ว่าเป็นพลังงานบริสุทธิ์ หรือกระทั่งที่เชื่อมโยงกับเรื่องที่เราคุยกัน คือวิญญาณผู้พิทักษ์
อืม วิญญาณผู้พิทักษ์
ครับ ที่เชื่อว่าถูกอัญเชิญให้มาสถิตอยู่ตั้งแต่ตอนสร้างเสร็จเลย
โห แค่จุดกำเนิดก็แบบว่า ลึกลับน่าค้นหามากแล้วนะคะ แล้วจากดินแดนต้นกำเนิดท่านมาสู่ล้านช้างได้ยังไงคะ การเดินทางครั้งนั้นมีอะไรน่าสนใจไหมคะ
การเดินทางเนี้ยก็เป็นอีกบทที่เอ่อที่น่าสนใจมากครับผม มีเรื่องเล่าว่าเป็นการมอบให้ มอบให้แก่ผู้นำแห่งล้านช้างในยุคนั้น เพื่อเสริมสร้างบารมีนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่บ้านเมืองใหม่
ค่ะ
แต่ว่าการมาถึงของพระบางเนี่ยไม่ใช่แค่การอัญเชิญพระพุทธรูปธรรมดาธรรมดานะครับ กลับมีปรากฏการณ์บางอย่างที่ทำให้คนในยุคนั้นเอ่อจดจำไปอีกนานเลย
ปรากฏการณ์หมายถึงเหตุการณ์แปลกๆเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ จากเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมา ดูเหมือนการมาถึงครั้งนั้น มันสั่นสะเทือนพอสมควรเลย ทั้งผืนดิน ทั้งจิตใจผู้คน
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ครับ คือในคืนแรกที่พระบางมาประดิษฐานที่ลานช้างนะครับ กลางดึกสงัดเลย มีเสียงระฆังตามวัดวาอารามต่างๆ เนี่ยเอ่อดังขึ้นมาเอง ก้องกังวานไปหมด ทั้งที่ไม่ใช่เวลาประกอบพิธีอะไรเลย
โห เสียงระฆังดังเองตอนเที่ยงคืน
ใช่ครับ แล้วยังไม่พอ ท้องฟ้าที่เคยโปร่งๆนะครับ กลับถูกคลุมด้วยหมอกหนาทึบอย่างรวดเร็วเลย ทั้งที่ไม่มีลมพัดสักนิด
หมอกลงจัดทั้งที่ไม่มีลม
ครับ และก็มีอีกอย่างคือ เหนือหลังคาพระราชวัง มีคนเห็นลำแสงสีทองสุกปลั่งลอยเด่นขึ้นมาเลย
แสงสีทองเหนือวัง โอ้โห ทั้งเสียงระฆัง ทั้งหมอก ทั้งแสงทอง สัญญาณมันชัดเจนมากนะคะ คนสมัยนั้นเขามองเรื่องนี้ยังไงคะ คงไม่ได้มองว่าแปลกเฉยๆใช่ไหม
ไม่ใช่แค่เรื่องแปลกแน่นอนครับ ผู้รู้ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยนั้น เขาก็ตีความไปในทางเดียวกันเลย เขามองว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการแสดงตน
แสดงตน
ครับ แสดงตนของวิญญาณผู้ปกป้อง ที่มาพร้อมกับองค์พระบางนั่นแหละครับ เหมือนเป็นการประกาศว่าท่านมาถึงแผ่นดินนี้แล้วนะ แล้วก็พร้อมที่จะผูกพัน รับรู้ในชะตากรรม ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับผู้คน
อ๋อ เป็นการประกาศตัวว่าจะมาดูแลคุ้มครอง
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่ในฐานะรูปเคารพ แต่ในฐานะพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ที่จะคอยเฝ้าดูความเป็นไปของบ้านเมือง
พอฟังแบบนี้แล้วสถานะของพระบางในใจผู้คนก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะคะ ไม่ใช่แค่พระพุทธรูป แต่เป็นศูนย์รวมจิตใจความหวังเลย
ใช่ครับ พระบางเลยกลายเป็นมากกว่าพระพุทธรูป กลายเป็นสัญลักษณ์ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นหัวใจของชาติในความรู้สึกของคนเลยก็ได้ แล้วก็เกิดเป็นความเชื่อที่ฝังรากลึกต่อมาว่า ถ้าเมืองไหนมีพระบางประดิษฐานอยู่เนี่ย เมืองนั้นจะรุ่งเรือง
อืม
คนจะอยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พระบางถูกย้ายไป หรือต้องจากเมืองไปเนี่ย เมืองนั้นก็จะประสบกับความขัดสน ความวุ่นวาย หรืออาจจะเจอภัยพิบัติต่างๆ
ความเชื่อนี้แรงกล้ามากเลยนะคะ แล้วมันมีเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์จริง ๆ ในประวัติศาสตร์ด้วยไหมคะที่ว่าพระบางเคยต้องจากหลวงพระบางไป แล้วเกิดผลกระทบจริง
มีครับ มีเรื่องเล่าที่สอดคล้องกันในหลาย ๆ แหล่งเลยนะครับ แม้รายละเอียดปลีกย่อยอาจจะต่างกันไปบ้าง แต่แก่นหลัก ๆ คือ มีช่วงเวลาที่พระบางถูกอัญเชิญไปประดิษฐานที่เมืองอื่น อาจจะด้วยเหตุผลทางการเมือง หรือความสัมพันธ์ระหว่างเมืองก็ตาม
ๆ ค่ะ ไปเมืองอื่นเช่นเมืองไหนบ้างคะ พอจะเล่าได้ไหมคะ
มันก็ว่าไปประทับที่เวียงจันทน์นะครับ บางก็ว่าไปไกลกว่านั้นถึงดินแดนอื่น ทีนี้ในช่วงเวลาที่หลวงพระบางไม่มีองค์พระบางอยู่นี่แหละครับ เรื่องเล่าต่างๆ ก็บันทึกคล้ายๆกัน ว่าชาวเมืองต้องเผชิญความทุกข์ยาก ทั้งสงคราม โรคระบาดที่รุนแรง หรือความแห้งแล้ง
โห
คนในยุคนั้นก็เลยเชื่อกันมากครับว่าเหตุการณ์ร้ายๆ เหล่านี้เกิดขึ้นเพราะพลังคุ้มครองของพระบางจางหายไป หรือบางคนก็เชื่อว่าองค์พระบางเสด็จหนีจากเมืองไป เพราะอาจจะมีเหตุบางอย่างที่ไม่พอพระทัย
ฟังดูเหมือนชะตาเมืองนี่ผูกกับองค์พระแบบแยกกันไม่ออกจริง ๆ นะคะ แล้วพอถึงตอนที่พระบางได้กลับมาหลวงพระบางอีกครั้งละคะ บรรยากาศมันเปลี่ยนไปไหมมีเรื่องอัศจรรย์อะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
การกลับมาของพระบางนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่มากครับนำความหวังกลับมาให้ผู้คนเลย เรื่องเล่าบอกว่าทันทีที่องค์พระกลับมาประดิษฐานที่เดิมเนี่ย บรรยากาศในเมืองก็เริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด น่าอัศจรรย์มาก
ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
เช่น ดินฟ้าอากาศที่เคยแปรปรวน ก็กลับมาสมดุล ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ความชุ่มชื้นกลับมา
อืม
และก็แม่น้ำโขงที่อาจจะเคยขุ่นหรือแห้งไป ก็กลับมามีน้ำใสไหลเย็น อุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
แม่น้ำโขงกลับมามีชีวิตชีวา
ใช่ครับ ชาวเมืองในยุคนั้นก็เลยเรียกเหตุการณ์ช่วงนั้นว่า การกลับมาของจิตวิญญาณผู้ปกป้อง เหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่าท่านกลับมาให้พร ให้ความคุ้มครองแล้วจริง
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เหมือนไม่ใช่แค่ความเชื่อนะคะ แต่มีปรากฏการณ์ธรรมชาติมาสนับสนุนด้วย ยิ่งทำให้ความผูกพันระหว่างพระบางกับเมืองแน่นแฟ้นขึ้นไปอีก แต่เหมือนเรื่องราวจะยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมคะ ยังมีแง่มุมที่เอ่อลึกลับกว่านั้นอีก โดยเฉพาะเรื่องวิญญาณผู้พิทักษ์ที่ไม่ใช่แค่สถิตนิ่ง
ๆ ถูกต้องครับ นอกจากความเป็นศูนย์รวมใจแล้วเนี่ย ยังมีอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจมาก ซึ่งอาจจะไม่ค่อยถูกพูดถึงในวงกว้างเท่าไหร่ เหมือนเป็นตำนานซ้อนตำนานอีกที
ๆ ตำนานซ้อนตำนาน
ครับ ที่มองพระบางในฐานะผู้พิทักษ์ที่ตื่นรู้อย่างแท้จริงเลย ตำนานสายนี้เชื่อว่า ข้างในองค์พระไม่ใช่แค่พลังศักดิ์สิทธิ์ธรรมดา แต่มีสิ่งที่เรียกว่าจิตแห่งนักรบสถิตอยู่ด้วย
จิตแห่งนักรบ คำนี้ฟังดูทรงพลังมากค่ะ มันหมายถึงอะไรคะ ต่างจากพลังศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปยังไง
คำว่าจิตแห่งนักรบในบริบทนี้นะครับ ไม่ได้หมายถึงแค่ความดุดันหรือการต่อสู้อย่างเดียวนะครับ แต่หมายถึงการรวมพลังใจที่แน่วแน่ เด็ดเดี่ยว เสียสละของเอ่อบรรพกษัตริย์ผู้ปกป้องแผ่นดินในอดีต รวมถึงดวงวิญญาณของผู้มีคุณธรรม นักบุญ หรือวีรชนที่เคยอุทิศตนเพื่อบ้านเมืองด้วย
อ๋อ คือรวมพลังของผู้นำและผู้เสียสละในอดีต
ใช่ครับ พลังเหล่านี้เชื่อว่าไม่ได้หายไปไหน แต่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว สถิตอยู่ในองค์พระบาง เพื่อเป็นพลังในการปกป้องคุ้มครองแผ่นดินสืบไป ไม่ใช่แค่พลังเมตตา แต่เป็นพลังปกป้องที่แข็งขันด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นพลังที่รวมทั้งความศักดิ์สิทธิ์ ความเป็นผู้นำ ความเสียสละ มีมิติที่ลึกซึ้งมากเลย แล้วตำนานเรื่องจิตแห่งนักรบนี่ มีเรื่องเล่าถึงการแสดงพลัง หรือการปกปักรักษาที่เป็นรูปธรรมบ้างไหมคะ
มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจชวนให้คิดตามมากครับ เขาว่ากันว่าในบางคืนที่มืดมิดมากๆนะครับ เงียบสงัดเป็นพิเศษ โดยเฉพาะคืนเดือนดับ องค์พระบางจะไม่ได้ประทับนิ่ง ๆ อยู่ในวิหาร
อ้าว แล้วท่านไปไหนคะ
เชื่อกันว่าท่านจะเสด็จออกมาครับ ออกมาดำเนินไปทั่วเมืองหลวงพระบางอย่างเงียบๆล่องลอยไปตามถนนหนทางริมฝั่งแม่น้ำโขง เพื่อตรวจตราความเรียบร้อย ปัดเป่าสิ่งไม่ดีภัยอันตรายที่มองไม่เห็น และก็ดูแลทุกสุขของผู้คนตอนหลับไหลด้วย
เสด็จตรวจตราเมืองตอนกลางคืน ฟังดูน่าทึ่งมากค่ะ แล้วมีใครเคยเห็นภาพนี้จริง ๆ บ้างไหมคะ หรือเป็นแค่ตำนานที่เล่ากันมา
ก็มีคำบอกเล่าอยู่เรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะจากคนที่ใช้ชีวิตใกล้ชิดแม่น้ำโขง หรือคนที่ต้องเดินทางกลางคืน มีเรื่องหนึ่งที่เล่ากันบ่อยๆ คือ มีชาวบ้านคนหนึ่งออกหาปลาตอนกลางคืน คืนนั้นฝนตกพรำๆ เริ่มมีลมแรงคล้ายพายุจะเข้า
ค่ะ
เขาอ้างว่ามองเห็นลำแสงสีทอง รูปร่างคล้ายองค์พระ ลอยเคลื่อนที่ไปช้าๆ แต่ดูสง่างามมาก ลอยไปตามริมฝั่งแม่น้ำโขงเลยครับ ท่ามกลางฝนลมนั่นแหละ เป็นภาพที่เขาบอกว่า ทั้งน่าเกรงขาม ทั้งรู้สึกอุ่นใจไปพร้อมๆกัน
เห็นแสงทองรูปองค์พระริมโขงคืนฝนตก แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ พายุเข้าไหมหรือเกิดอะไรขึ้นกับเมืองในคืนนั้น
จุดที่น่าสนใจคือเช้าวันต่อมาครับ พายุที่เอ่อคาดกันว่าจะเข้าหลวงพระบางเต็มๆเนี่ย กลับอ่อนกำลังลง หรือไม่ก็เปลี่ยนทิศทางไปเลย
อ้าวเหรอคะ
ครับ ความเสียหายที่กลัวกันว่าจะหนัก ก็มีแค่นิดๆหน่อยๆ คนก็เลยเชื่อกันใหญ่เลยครับ ว่าแสงทองที่เห็นคืนนั้นก็คือองค์พระบางนั่นแหละ ที่เสด็จออกมาปัดเป่าภัยพิบัติ ปกป้องเมืองกับผู้คนให้พ้นอันตราย ก็เป็นการยืนยันความเชื่อเรื่องจิตแห่งนักรบที่คอยคุ้มครองอยู่นั่นเองครับ
โห เรื่องราวทั้งหมดนี้ตั้งแต่การมาถึงความผูกพันกับชะตาเมือง จนถึงการเสด็จตรวจตราเนี่ย มันเต็มไปด้วยพลังของความศรัทธาจริง ๆ นะคะ พอเราได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า อะไรคือความหมายที่ซ่อนอยู่ลึกๆ เบื้องหลังตำนานเหล่านี้กันแน่
นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลยครับ ที่เราน่าจะลองพิจารณากัน บางทีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของวัตถุภายนอกเท่านั้น แต่อาจจะสะท้อนถึงบางอย่างที่อยู่ข้างในตัวเราก็ได้ ซึ่งก็คือพลังแห่งศรัทธานั่นเอง
พลังแห่งศรัทธา
ครับ พลังที่ตามองไม่เห็น แต่ใจสัมผัสได้ พอนึกภาพคนจำนวนมาก ๆ มีความเชื่อมั่นในสิ่งเดียวกันอย่างแรงกล้ามาก ๆ นะครับ ศรัทธานั้นมันไม่ได้อยู่แค่ในความคิดแล้ว แต่มันก่อเกิดเป็นพลังงานร่วมที่เข้มแข็งขึ้นมา ซึ่งอาจจะส่งผลต่อความเป็นจริง หรืออย่างน้อยก็ส่งผลต่อการรับรู้ การตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ของผู้คนได้
หมายความว่า พระบางอาจจะทำหน้าที่เหมือนเป็นศูนย์รวม หรือเป็นกระจกสะท้อนพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของผู้คนในดินแดนลาวอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ในมุมมองนี้ พระบางก็เลยไม่ได้แค่ปกป้องคุ้มครองจากภายนอกอย่างเดียว แต่ยังเป็นเหมือนเสียงกระซิบเตือนใจจากข้างในด้วย ตำนานเหล่านี้อาจจะกำลังบอกเราเป็นนัยยะนะครับว่า ความมั่นคงของบ้านเมือง หรือแผ่นดินจะมั่นคงได้เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่กำแพงเมือง หรือกองทัพเท่านั้น แต่มันเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับความเข้มแข็งภายในใจของผู้คน หรือใจของประชาชนต้องมั่นคงด้วย
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมาก เหมือนกับว่าศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก จริง ๆ แล้วคือการปลุกพลังความเข้มแข็งในใจเราให้ตื่นขึ้นมา พระบางก็เลยเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก ๆ ในการย้ำเตือนถึงความสำคัญของพลังแห่งใจนี่เอง
ถูกต้องเลยครับ พลังแห่งใจหรือพลังศรัทธาที่หล่อหลอมรวมกันนี่แหละครับ คือแก่นสารสำคัญที่เราอาจจะสกัดได้จากเรื่องราวของพระบาง ไม่ว่าเราจะมองผ่านมุมประวัติศาสตร์ ตำนาน หรือความเชื่อทางจิตวิญญาณก็ตาม มันคือการยืนยันถึงพลังที่มองไม่เห็น แต่มีอยู่จริง และสามารถขับเคลื่อนปกป้องได้
และนี่ก็คือเรื่องราวที่เราได้ร่วมกันพิจารณาในวันนี้นะคะ พระบางวิญญาณผู้ปกป้องลาว ตำนานที่อาบไหลด้วยแสงจันทร์และสายหมอกแห่งลำน้ำโขง ถักทอขึ้นจากศรัทธา และยืนหยัดผ่านกาลเวลามา เป็นพลังที่ผูกพันกับแผ่นดินและผู้คนอย่างแยกกันไม่ออกเลยค่ะ
แน่นอนครับสำหรับบางคน เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเป็นแค่นิทานเปรียบเปรย หรือสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม แต่สำหรับผู้ที่มีใจผูกพัน มีศรัทธาอย่างแท้จริงแล้ว เรื่องของพระบางไม่ใช่แค่ตำนานนะครับ แต่มันคือชีวิต คือความจริงที่ยังดำเนินอยู่ในปัจจุบัน เป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจของจิตวิญญาณพวกเขาเลย
ซึ่งก็ย้อนกลับไปสู่ประเด็นที่เราคุยกันนะคะว่าศรัทธานั้นแม้จะมองไม่เห็น สัมผัสได้ไม่ด้วยตา แต่เป็นพลังที่มีอยู่จริง สามารถเป็นเกราะคุ้มภัย เป็นแสงนำทาง เป็นพลังใจให้เราก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆ ได้เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของตำนาน หรือความเชื่อมั่นที่อยู่ในใจเราเองก็ตาม
และบางทีนะครับ ตำนานเก่าแก่อย่างเรื่องพระบางนี้ อาจจะไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าจากอดีตที่จบไปแล้ว แต่อาจจะยังคงมีชีวิต มีพลังงานบางอย่างสั่นสะเทือนอยู่ในจิตวิญญาณของผู้คนยุคปัจจุบันก็ได้ อาจจะรอคอยให้เราหันกลับไปรับฟัง หรืออาจจะกำลังสะท้อนถึงพลังบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ในใจเราทุกคน รอวันที่จะถูกค้นพบ แล้วนำมาใช้ก็ได้นะครับ
กลับสู่โทนเสียงและจังหวะเดิม สวัสดี แล้วพบกันใหม่ในโลกในหัวเมถุน